สวัสดีปีใหม่ครับนานาทุกท่าน กลับมาพบกันแล้วครับ ก็หนีไปเที่ยวมาพักใหญ่ แล้วก็เหมือนเดิมครับ กลับมาก็เจอกันเลยครับ ไม่ต้องอารมณ์พบทมากมาย ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้นานาทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ออกหมายออกทริปที่ไหนก็ขอให้หมานๆดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ปลอดภัยจากโรคร้าย สนุกกับทุกหมาย แฮปปี้กับทุกแมตช์ที่ไป สวัสดีปีใหม่ครับ มาครับ เข้าประเด็นกัน คุยกันก่อน test รอบนี้ คันอะไรครับนะ Daiwa Air Edge ครับ ขีดสุดของความเบา อดีตนะครับ อดีตเขาเคยเป็นคันเบาคันหนึ่งของ Daiwa ตัวนี้เป็น Air edge Mobile เอ็ม บี หกหนึ่งศูนย์สี่ เอ็ม เอช บี ก็เป็นสายพกพาครับ เป็นคันสี่ท่อน ไปว่ากันที่สเปคคันต่อ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ สี่สิบห้า นะครับ แบงค์เป็น เอ็กซ์ สี่สิบห้า เป็นแบบ เอช วี เอฟ แล้วก็พันด้วย Beading X เอช วี เอฟ นี่คือ High Volume Fiber ครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นสเปคให้ทางมุมซ้ายเหมือนเดิม ส่วนการพัน เอ็กซ์ สี่สิบห้า ก็พูดถึงไปในหลายๆคลิปแล้ว แต่ก็ยังพูดถึงต่อครับ ก็คือเป็นการใช้คาร์บอนแนวตรง เก้าสิบ องศา แนวนอน ศูนย์ องศา แล้วก็แนวเฉียง สี่สิบห้า องศา กับแนวเฉียงลบ สี่สิบห้า องศา พันขึ้นรูปมา ช่วยในแง่ของการบิดตัวของคัน ทำให้น้าสามารถใช้คันงัดปลาคุมปลาได้ในทุกๆมุมขององศาคันเลยครับ แล้วก็ในแง่ของความแข็งแรง สเปคคัน คันนี้ยาวหกฟุตสิบครับ สี่ท่อนนะครับ เป็นคันสี่ท่อน รองรับเหยื่อตั้งแต่ เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กรัม เวท แปดขีดยี่สิบ สะบัดปลายคันมันๆเลยครับ ไปดูพระเอกของงานกัน คันนี้ได้มือหนึ่งมานะครับ ก็ถ้าอยากรู้ราคาก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ก็ถือว่าจัดว่าเป็นของแรอย่างหนึ่งเลยครับ อดีตเขาเคยเป็นคันเบา ณ ปัจจุบันเขาก็มีรุ่นน้องต่อของเขานะครับ รุ่นน้องคือตัวไหนครับนะ Daiwa Rebellion ครับ ที่เป็นรุ่นพัฒนาต่อมา ซึ่งผมเดานะครับ ไม่แน่นะครับ ปีนี้เราอาจจะได้เห็น Daiwa Rebellion Mobile ก็ได้ ใครจะรู้ มาพร้อมซอง สวยครับ แล้วก็พร้อมกระดาษคู่มือ คันนี้เจอสามเวทเลยอ่ะ สี่ขีดสิบ แล้วก็เจ็ดสิบหกหรือหกสิบสี่ แล้วก็แปดขีดยี่สิบ ซึ่งคันท่อนเดียว คันสองท่อนก็หายากแล้วนะครับ มือหนึ่ง มือหนึ่งนะ ที่ผมพูดคือมือหนึ่งนะ ก็อันนี้ก็เจอเป็นแบบสี่ท่อนมือหนึ่งเลย แล้วราคาไม่แรงด้วย มาพระเอกของงานนางฟาด ไปทีหนึ่ง Daiwa Air Edge เอ็กซ์ สี่สิบห้า Blading X ก็เนี่ยครับตัวเนื้อ blank แบบ Blading X เอ็กซ์ สี่สิบห้า ของ Daiwa เขา Reel Seat ไม่ใช่ฟูจินะครับ Reel Seat เป็น Reel Seat concept ของ Daiwa ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะตามข้อมูลคือ concept Zero G ซึ่งจะเหมือนกับ Daiwa Bason Daiwa Street แล้วก็ Daiwa Tatula ตัวที่เป็น จี วัน นะถ้าน่าจะชื่อ Daiwa Tatula จี วัน นะครับ ตัวด้ามเนี่ยเป็นไม้คล็อก ชอบนะมันดูคลาสสิก ดูเรียบดูหรูดูแพงๆดี ทำไม Rebellion ไม่ทำไม้ก๊อกนะผมสงสัยจริงๆเลยแต่ก็เข้าใจนะครับก็คือไปตาม ยุคตามสมัยยุคนี้อาจจะชอบคันที่เป็นทรงด้าม อี วี เอ มากกว่าแต่ผมว่าไม้ก๊อกอะไม้ก๊อกเถอะ ไม้ก๊อกเถอะสวยอาจจะดูแลรักษายากแต่ถ้าน้าดูแลรักษาดีๆก็ทำความสะอาดง่ายเขาก็ยังขาวอยู่ตลอดเคลือบสักนิดนึงด้วย ยู สี่สิบ สบายใจครับ ไกด์เป็นฟูจินะครับวงในเป็นซิก เผื่อมีนะนะสงสัยคันสี่ท่อนจะทนเหรอครับนะ เทคโนโลยีครับนะเทคโนโลยียุคนี้ไปไกลมากๆแล้วจริงๆ action คัน sense คันอ่ะผมว่าไม่ต่างกันเลยอ่ะ ถ้าจะต่างเรื่อง sense ก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่จากที่ใช้มาก็ไม่ต่างนะ ส่วน action เนี่ย ไม่ต่างจากคันท่อนเดียวหรือคันสองท่อนเลยครับ ส่วนในแง่ความทนทานเนี่ยอ่ะโอเคผมไม่เถียงว่ายังไงซะ คันท่อนเดียวก็ทนกว่าคันสี่ท่อนแน่ๆครับ สวยนะ Air Edge คันวางไกลทั้งหมด เก้าตัวครับ รวม tip top อันนี้คือคือช่วงต่อของไกด์นะครับอาจจะต่อให้ดูไม่ครบนะครับนะต่อแค่ท่อนเดียวพอดูความยาวนะครับคันจะเข้ามาถึงประมาณตรงนี้ตรงที่ผมเอานิ้วโป้งดันไว้ เนี่ยครับ พอแล้วครับแค่นี้ เข้ายันสุดยันแน่นสิ่งที่ตรงนี้ที่เขาเหลือไว้อะครับพอน้าถอดเข้าถอดออกไปนานๆอ่ะ มันจะ มาชนกันเองในตอนสุดท้ายซึ่งจะนานแค่ไหนผมไม่รู้นะ ขึ้นอยู่กับการถอดเข้าถอดออกของน้าว่าบ่อยแค่ไหน ส่วนถอดออกก็ หมุนนิดนึงครับ หมุนให้ขยับ แล้วก็ดึงออก เนี่ยครับทนทานแน่นหนาแน่นอน ปะชั่งน้ำหนักคันกัน ต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาเคยเป็นอดีตคันเคยเบา ซึ่งถ้าคันท่อนเดียวเนี่ยก็เบาอยู่ครับไม่ถึงร้อยกรัม น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกกรัม เอาไง หนึ่งร้อยยี่สิบหกน่าจะมีสเปคบอกเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะก็ถือว่าตรงครับ น้ำหนักคันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบหกกรัมก็ในยุคนั้นตอนปี สองพันสิบเจ็ดอ้อผมลืมพูดถึงไปคัน Air Edge เนี่ย ถูกปล่อยออกสู่ตลาดในช่วง สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า ซึ่งน้ำหนักคันช่วงนั้นน่ะหนึ่งร้อยยี่สิบกว่ากรัมก็จัดว่าเบาครับแต่มันก็มีคันที่มันเบากว่านี้ ด้วยความที่ว่าเป็นสายพกพาด้วย อันนี้ไม่ใช่ว่ากลับมาเป็นสาวก Daiwa นะครับ Daiwa Air Edge เนี่ยเป็นคันที่ผมอยากได้มาเก็บไว้ละคันหนึ่งส่วนตัวละ ส่วนหนึ่งด้วยความที่ว่าชอบแล้วก็เป็น คันสี่ท่อนพกพาง่าย พกไปไหนก็สะดวกครับซองก็แข็งแรงทนทาน หายห่วงอย่างหนึ่งเอาใส่ท้ายรถไว้ หรือว่าเนี่ยอย่างตอนกลับไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็พกกลับไปง่ายครับ เอาไปเดิน street ปาแบด ส่วน test เหมือนเดิมเลยครับไม่ต้องกังวล เจอกันกับเทพาแน่นอนโคตรคิดถึงเทพาเลยครับขออนุญาตนะครับถ้าไม่สุภาพคิดถึงจริงครับคิดถึงแรงกระชากคิดถึงความดุดันของเขา ก็อันนี้ก็เดี๋ยว ติดเอาไป test ให้พร้อมกับ วี แบด Fino เลยแล้วก็ค่อยมาลงคลิปอีกทีหนึ่ง ส่วนนะท่านไหนมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ครับผมไปตอบให้อย่างรวดเร็ว ทันทีที่เห็นเหมือนทุกครั้งถ้าอันไหนที่ยังไม่ได้ตอบแล้วมันผ่านไปหลายวันมากๆคือ มันไม่ขึ้นแจ้งเตือนมันไม่เห็นจริงๆครับต้องขออภัยนาๆที่มาคอมเมนต์แล้วยังไม่ได้รับคำตอบหรือผมไม่ได้ไปตอบไม่เห็นจริงๆครับนะเห็นผมรีบตอบให้ทันที ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิป test แล้วก็ยังมีคลิปรีวิวคันให้อีกหนึ่งคันเป็นคันสายพกพาเหมือนกันจำนวนท่อนเยอะขึ้น เป็นของแบรนด์อะไร รอดูกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆสำหรับนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมนานาท่านไหนยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตามกดให้ผมสักครั้งนึงเลยครับมันคือกำลังใจของคนทำช่องทุกช่องจริงครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ